สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พบกับฮวกหางดำแฟมีลีคือเก่าครับ ขึ้นปกไว้นะครับ คือรูปคางคกนะครับ มื้อนี้ก็อยู่บ้าน หลังจากไปฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับ ก็บ่ได้ไปวัด บ่ได้ลงเฮ็ดงาน เบิ่งอาการซะก่อนนะครับ มื้อนี้พอดีย่างไปเบิ่งสวนผักที่ปลูกไว้นะครับ ก็เห็นขี้คันคากนะครับ ขี้คันคากเป็นภาษาอีสานบ้านเฮานะครับ ตัวหนึ่ง ก็เลยสิเอาตัวนี้เป็นตัวสื่อนะครับ ความหมายสื่อเรื่องของเรื่องนะครับ เป็นชื่อเรื่องเกี่ยวกับขี้คันคากนะครับ ก็มีพี่น้องเฮาบอกว่า เอาเรื่องสมัยเก่าๆ มาเล่าให้ฟังแหน่ ซั่นครับ เรื่องนี้ก็คือสิได้เว้าให้นักเรียนฟังสมัยที่เป็นคุณครูอยู่นะครับ ในขณะที่สอนวิชาภาษาไทยนะครับ ก็มีภาษาต่างๆ ที่ต้องเรียนรู้นะครับ โดยเฉพาะภาษาประจำภาคนะครับ บ่ว่าสิเป็นภาษาอีสาน ภาษาเหนือ ภาษากลางนะครับ ก็ล้วนเป็นภาษาที่ทุกคนที่เว้าที่แตกต่างกันนะครับ มื้อนี้ก็เป็นการแข่งขันการเว้านะครับ ภาษาเกี่ยวกับชื่อสัตว์สามชนิดนะครับ ได้แก่ คางคก จิ้งจก จิ้งหรีดนะครับ โดยให้คนสามภาคแข่งกันนะครับ ก็จะมีภาคกลาง ภาคใต้ ภาคอีสานนะครับ คันผู้ใดเว้ายาวที่สุด ผู้นั้นก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ อันดับแรกก็ให้คนภาคกลางเว้าก่อนนะครับ คนภาคกลางลองพูดสิ ชื่อสัตว์สามชนิดนี่ว่ายังไงมั่ง ว่าเด้ คนภาคกลางออกมาก็ คางคก จิ้งจก จิ้งหรีด ว่าเด้ ผ่านไปนะครับ ทีนี้ให้คนภาคใต้มาพูดสิ คนภาคใต้ก็ออกมา คกจกลิดนะครับ จบนะครับ ต่อไปให้เป็นคนภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานออกมาก็ ขี้คันคาก จีโปม จีหรีด โอ้ บ่แม่นนะครับ โอ้ย ตายเลย แล้วก็ ขี้คันคาก ขี้เกียม จีโปมนะครับ คนภาคอีสานนะครับ ลืมฮอดภาษาอีสานเจ้าของผมก็ได้ครับ นี่ก็นำเสนอเกี่ยวกับพื้นฐานทางภาษานะครับ ว่าสิเป็นภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน ล้วนก็เป็นคนไทยคือกัน จั่งใดก็ฮักแพงกันไว้นะครับ ขอฝากคลิปนี้นะครับ ไว้กับพี่กับน้องเฮา จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ให้นำแน่นะครับ เป็นช่องใหม่นะครับ กำลังสร้างผลงานนะครับ สิดีสิสวยจั่งใดก็ขอฝากผลงานกับพี่กับน้องเฮาไว้นะครับ วันนี้ก่อนจากกันไป มีสิ่งดีๆ ฝากไว้หลังคลิปนะครับ ขออำนวยอวยชัยกับพี่กับน้องเฮา โชคดีมีชัย คิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ โชคดีจนกว่าจะพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ Talk to the